ให้ทำเสียหาย มันทำเสียหายทีหนึ่งแล้วนะ ตำรวจมาดูแล้วว่าไม่ให้ก่น ไม่ให้ก่นร้อง ดูสิ กำแพงแล้วมันโปดนะ ดู
โอ้ สัตว์ประหลาดบอก
ให้ว่าไง ให้เคียว ให้เคียวกวดได้ ไม่ได้ว่าแต่ไม่ให้ทำลายที่ว่ากวดมันเป็นร่องลึก แล้วมันกัดกร่อนไปทุกวัน
โอ้ย โอ้ย
มันก็โปด ให้ยายว่าไง
แล้วคุณยายได้ เราได้คุยกันไหมก่อนหน้านี้ ได้คุยได้บอกกันไหม
คุย น้องจะคุยนะ มันตั๋วนะ มันว่า
ยังว่าเจ้านาย
พ่อแม่อยู่ไหนขอ ที่นี่มันก็ขอนะ ให้กูกว้างเลย มันขอเข้าได้ นี่มันเลยเป็นแบบนี้ ไม่ให้ขวดที่นั่นเลย มันขวดมาหลายทีแล้ว แล้วก็เลยว่า กั้นกำแพง แล้วไม่บอก
ถ้า